มวยไทย fever กระหึ่มโลกอีกแล้วครับ ล่าสุดโปรตุเกสขึ้นยอดผู้เข้าเรียนทะลุ หกร้อย คน ทุบสถิติสูงสุดในทวีปไปแล้ว ลิสบอน โปรตุเกส กระแสความนิยมในศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยล่าสุดครับ มวยไทยของเราครับกำลังพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดในยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกส ซึ่งล่าสุดครับได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยยอดผู้เข้าร่วมเรียนมวยไทยสูงถึงกว่า หกร้อย คน และนี่ก็ได้กลายเป็นสถิติสูงสุดเท่าที่เคยมีมาในทวีปยุโรป ซึ่งสะท้อนถึงศักยภาพของซอฟต์พาวเวอร์ไทย ที่สามารถเข้าถึงใจชาวต่างชาติได้อย่างลึกซึ้งอีกด้วยครับ และแน่นอนครับว่าความสำเร็จครั้งนี้เกิดขึ้นภายใต้ความร่วมมืออันแข็งแกร่ง ระหว่างสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลิสบอน และการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยมีนางกนกวรรณเพ่งสุวรรณเอกอัครราชทูตณกรุงลิสบอน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน การจัดกิจกรรมครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการส่งเสริมกีฬามวยไทยเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยให้เป็นที่ประจักษ์ในเวทีโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเชื่อมโยงมวยไทยให้เข้ากับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวยุโรปให้มาสัมผัสเสน่ห์ของประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้น เอกอัครราชทูตกนกวรรณได้เปิดเผยถึงแผนการที่สถานเอกอัครราชทูตจะเดินหน้าต่อยอดความร่วมมือกับกกทในอนาคตครับว่า มีเป้าหมายที่จะขอรับการสนับสนุนจากกกทในการส่งครูมวยไทยผู้เชี่ยวชาญตัวจริงมาเข้าร่วมกิจกรรมในโปรตุเกสเพื่อเป็นการรักษามาตรฐานและความถูกต้องของศิลปะมวยไทย รวมถึงเป็นการสร้างประสบการณ์ที่แท้จริงให้กับผู้สนใจในโปรตุเกสครับ และนอกจากนี้นะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยได้แสดงความประหลาดใจ และความยินดีกับกระแสตอบรับที่เกินความคาดหมายเป็นอย่างมากครับ โดยกล่าวว่า เดิมทีกกทได้ตั้งเป้าหมายจำนวนผู้เข้าร่วมไว้ที่ประมาณ สามร้อย คนเท่านั้น แต่เมื่อยอดจริงทะลุกว่า หกร้อย คน นี่ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ามวยไทยกำลังได้รับความนิยมอย่างก้าวกระโดดในโปรตุเกส และนอกจากนี้นะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทย กล่าวชื่นชมการเติบโตของยิมมวยไทยในโปรตุเกสที่ได้มาตรฐาน Sport and มวยไทยจิม ซึ่งในปีนี้มีถึง สิบ แห่ง แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับการฝึกฝน และเผยแผ่มวยไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สำหรับหัวใจสำคัญของโครงการมวยไทยมาสเตอร์คลาส สองพันยี่สิบห้า คือการนำสุดยอดแชมป์มวยไทยระดับโลกมาถ่ายทอดวิชาให้กับผู้สนใจชาวโปรตุเกสครับ ไม่ว่าจะเป็นแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ตำนานนักมวยไทยผู้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เพชรพนมรุ้ง เกียรติหมู่เก้า และนำศักดิ์น้อยยุทธการกำธร ซึ่งทั้งหมดได้ร่วมเปิดคลาสพิเศษสอนทักษะและเทคนิคแม่ไม้มวยไทยแบบเจาะลึก แสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม แชมป์ตลอดกาลผู้เป็นไอคอนของวงการมวยไทย ได้กล่าวด้วยความปลื้มปิติอย่างยิ่งว่า ตลอดการเดินทางในโปรตุเกสได้พบกับแฟนคลับมวยไทยมากมายในทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมหรือแม้กระทั่งริมถนน แสดงให้เห็นถึงความแพร่หลายและความผูกพันที่ชาวโปรตุเกสมีต่อมวยไทย แสนชัยเชื่อมั่นว่ามวยไทยกำลังก้าวขึ้นสู่การเป็นกีฬาอันดับต้นๆที่ชาวโปรตุเกสให้ความสนใจ ไม่แพ้ฟุตบอล ซึ่งเป็นกีฬาประจำชาติและวัฒนธรรมหลักของประเทศ กิจกรรมในงานเริ่มต้นด้วยพิธีไหว้ครูอันศักดิ์สิทธิ์ครับ ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่แสดงถึงความเคารพต่อครูอาจารย์และศิลปะมวยไทย จากนั้นจึงมีการแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยอันงดงามและทรงพลังครับ ก่อนจะถึงไฮไลท์สำคัญคือคลาสถ่ายทอดทักษะการต่อสู้จากนักมวยไทยแชมป์โลก ซึ่งผู้เข้าร่วมทุกคนต่างตั้งใจเรียนรู้และซึมซับศิลปะแขนงนี้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวครับ และแน่นอนครับว่าสำหรับโครงการมวยไทยมาสเตอร์คลาส สองพันยี่สิบห้า ได้เดินสายไปแล้วที่ เก้า ประเทศทั่วโลก เพื่อเผยแผ่ศิลปะมวยไทย และสร้างเครือข่ายความร่วมมือในระดับนานาชาติ เริ่มต้นที่ฮ่องกง บราซิล อังกฤษ สกอตแลนด์ สหรัฐอเมริกา เยอรมนี ฝรั่งเศส สเปน และล่าสุดที่โปรตุเกส ก่อนจะปิดท้ายอย่างยิ่งใหญ่ที่ประเทศออสเตรเลียในเดือนตุลาคมนี้ครับ ความสำเร็จในแต่ละประเทศจะตอกย้ำถึงศักยภาพของมวยไทย ในการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่ง สามารถเชื่อมโยงผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในฐานะต้นตำรับศิลปะการต่อสู้ที่ทรงคุณค่าระดับโลกอีกด้วยครับสำหรับความนิยมของมวยไทยในโปรตุเกสและทั่วโลก ไม่ได้เพียงแต่กระแสความสนใจในกีฬาเท่านั้นนะครับ แต่ยังสะท้อนถึงการยอมรับในคุณค่าทางวัฒนธรรม และปรัชญาที่ซ่อนอยู่ในศิลปะแขนงนี้ มวยไทยเป็นมากกว่าการต่อสู้ด้วยร่างกาย แต่ยังรวมถึงระเบียบวินัย ความอดทน ความเคารพ และการควบคุมตนเอง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ การที่ชาวโปรตุเกสจำนวนมากหันมาเรียนมวยไทยก็จึงเป็นข้อพิสูจน์ว่า พวกเขาไม่ได้เพียงแค่มองหาวิธีออกกำลังกาย แต่กำลังค้นหาศิลปะการป้องกันตัวอีกด้วยครับ ความสำเร็จในครั้งนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการผลักดันมวยไทยของเราให้เป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับในระดับสากลมากยิ่งขึ้น และนี่จะเป็นที่ตอกย้ำถึงศักยภาพของประเทศไทย ในการใช้ซอฟต์พาวเวอร์สร้างความสัมพันธ์อันดีกับนานาประเทศ และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจของประเทศอย่างเสถียรครับ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก ได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ครับว่า ผมเป็นชาวโปรตุเกสที่รักฟุตบอลมาตลอดชีวิต แต่ตอนนี้ผมต้องบอกว่ามวยไทยกำลังกลายเป็นกีฬาที่ทำให้หัวใจผมเต้นแรงไม่แพ้ฟุตบอลเลย หลังจากที่ได้เข้าร่วมคลาสในงานมวยไทยมาสเตอร์คลาส สองพันยี่สิบห้า ผมรู้สึกเหมือนได้ค้นพบอีกโลกหนึ่งที่เต็มไปด้วยพลัง ระเบียบวินัยและความหมายทางวัฒนธรรม ผมเชื่อว่ามวยไทยจะไม่ใช่แค่กีฬาของไทย แต่จะเป็นกีฬาที่โปรตุเกสให้การยอมรับในวงกว้างในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ความคิดเห็นต่อไปครับ สิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจคือการไหว้ครูค่ะ มันไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวสวยงาม แต่เต็มไปด้วยความเคารพต่อครู และรากเหง้าวัฒนธรรม ฉันเรียนศิลปะการต่อสู้มาหลายชนิด ทั้งคาราเต้และยูโด แต่ไม่มีสิ่งไหนที่ผูกโยงกับวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งเท่ามวยไทยเลย นี่คือเหตุผลที่ฉันเลือกจะสมัครเรียนต่อหลังจากจบคลาสแรก ความคิดเห็นต่อไปครับ ในฐานะที่คนที่ทำงานด้านสุขภาพ ผมเห็นมวยไทยไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่เป็นการออกกำลังกายที่สมบูรณ์แบบที่สุดรูปแบบหนึ่ง ทั้งความแข็งแรง การทรงตัว และการเผาผลาญพลังงาน ผมมีลูกค้าหลายคนที่เริ่มหันมาสนใจมวยไทยแทนที่จะไปยิมแบบเดิมๆ และพวกเขารู้สึกสนุกมากขึ้น รู้สึกได้ถึงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่จบการฝึก ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมเข้าไปสัมผัสในงานนี้ในวันเปิดตัวครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ ผมชอบการได้เห็นตำนานนักมวยไทยอย่างแสนชัยตัวจริง มันเป็นแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง และผมวางแผนจะไปประเทศไทยในปีหน้าเพื่อเรียนมวยไทยแบบเต็มคอร์ส ไม่ใช่แค่ท่องเที่ยว แต่เพื่อเข้าใจวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้งด้วยครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมรู้สึกทึ่งมากที่มวยไทยสามารถดึงดูดคนในโปรตุเกสได้ถึง หกร้อย คน ทั้งที่ฟุตบอลเป็นเหมือนศาสนาของเรา แต่มวยไทยทำได้เพราะมันมีความจริงใจและเข้าถึงง่ายครับ ผมได้ลองฝึกแล้วและรู้สึกว่ามันช่วยให้จิตใจผมสงบมากขึ้น แม้ในวันที่เครียดที่สุด นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่มันคือการบำบัดใจด้วย ความคิดเห็นต่อไปครับ การที่มวยไทยถูกผูกเข้ากับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมถือเป็นยุทธศาสตร์อัจฉริยะค่ะ เพราะคนยุโรปไม่ได้ต้องการแค่ไปเที่ยวทะเลหรือเกาะสวยงาม แต่พวกเรายังมองหาประสบการณ์ที่มีคุณค่าและเป็นเอกลักษณ์ มวยไทยคือสิ่งที่ตอบโจทย์นั้นได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ฉันมั่นใจว่าหลังจากโปรตุเกส มวยไทยจะยิ่งเฟื่องฟูในยุโรปอย่างรวดเร็ว ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมเปิดยิมฟิตเนสมานาน แต่ตอนนี้ผมกำลังปรับยิมให้มีคลาสมวยไทยอย่างจริงจัง เพราะเห็นความนิยมที่กำลังพุ่งสูงขึ้น สิ่งที่น่าทึ่งคือเด็กๆ และผู้หญิงก็สนใจมวยไทยมากขึ้นเช่นกัน ไม่ใช่แค่ผู้ชายที่อยากต่อยตี ทุกคนเห็นคุณค่าของการเรียนรู้การป้องกันตัวและการออกกำลังกายไปพร้อมๆกัน ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาฝึกศิลปะการต่อสู้ เพราะลูกชายขอให้ลองไปเรียนด้วยกัน ฉันเลยได้สัมผัสมวยไทยครั้งแรก มันทำให้ฉันรู้สึกแข็งแรงขึ้นมาก และที่สำคัญคือได้เรียนรู้การควบคุมอารมณ์และความอดทน ทุกครั้งที่ทำท่าทางตามครู ฉันรู้สึกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมมองมวยไทยในฐานะซอฟต์พาวเวอร์ของไทยจริง ๆ ครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การฝึกกาย แต่ยังแฝงด้วยปรัชญาที่สามารถดึงดูดใจผู้คนทั่วโลกได้ ผมเห็นโอกาสทางธุรกิจมหาศาลในการเชื่อมโยงมวยไทยกับการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการจัดค่ายฝึกมวยในประเทศไทย หรือการท่องเที่ยวแนวสุขภาพที่กำลังมาแรง ผมเชื่อว่าไทยกำลังเดินมาถูกทาง ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันเดินทางมาโปรตุเกสเพื่อแลกเปลี่ยนการศึกษา และบังเอิญได้เข้าร่วมโครงการนี้ ฉันประทับใจมากจนอยากเรียนต่ออย่างจริงจัง ฉันเชื่อว่ามวยไทยไม่ใช่แค่กีฬาสำหรับนักต่อสู้ แต่เป็นศิลปะที่ทุกคนควรจะมีโอกาสเรียนรู้ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพศไหนหรืออายุเท่าไหร่ครับ ครับผมและนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาตินะครับ แล้วทุกท่านแหละครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ